สวัสดีค่ะ วันฤกษ์ดีในการคลอดบุตรผ่าคลอดประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคม เด็กที่เกิดวันนี้จะมีจิตใจมั่นคงในความรัก ทำในสิ่งที่รักก็จะทำได้ดีค่ะ ฤกษ์ดีในช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ถึง สิบหกจุดห้าเก้า นะคะ ฤกษ์ดีวันที่สี่มีนาคม เด็กที่เกิดวันนี้จะมีจิตใจดี รักสงบ รักธรรมชาติ เหมาะที่จะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ฤกษ์ดีในวันที่สี่ก็คือเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ สิบสาม มีนาคม เวลา เจ็ดจุดศูนย์เก้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเก้า เด็กที่เกิดในวันนี้นะคะ จะมีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นผู้นำอยู่เต็มตัวค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ สิบแปด มีนาคม เวลาคลอดนะคะ ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ เด็กที่เกิดวันนี้จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดีเป็นใหญ่เป็นโตค่ะ อาชีพที่เหมาะสมคือนักปราชญ์หรือรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เวลา ศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าห้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงในความรักค่ะ ให้ความสำคัญกับความรักเป็นหลัก มุ่งมั่นทำในสิ่งที่รักก็จะทำได้ดีค่ะ ฤกษ์ดีฤกษ์คลอดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เวลา ศูนย์เจ็ดจุดห้าเก้า ถึง สิบหกจุดสี่สอง เด็กที่เกิดในวันนี้นะคะ จะมีความสามารถสูง มีทรัพย์สินเงินทองดี เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ งานที่เกี่ยวข้องเหมาะกับงานที่ดินหรืองานรับราชการค่ะ ฤกษ์ดีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เวลา ศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบเก้าจุดห้าสี่ เด็กที่เกิดในวันนี้จะมีจิตใจมั่นคงในความรักค่ะ ฤกษ์ดีวันสุดท้ายนะคะ ในการผ่าคลอดคลอดบุตรนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา ศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์เก้า เด็กที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นฤกษ์ดีในการคลอดบุตรผ่าคลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ